ค่ะพี่น้องคะการที่บอสนกพงศกรนะคะ ได้ออกมาโพสต์น้ำตาไหลค่ะ หลายคนต่างก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะแล้วการที่พ่อจ๋าพงศกรโพสต์อิโมจิน้ำตาไหล พี่น้องคะการที่คนเฮาน้ำตาไหลบ่แม่นย้อนว่าเสียใจอย่างเดียวพี่น้อง การดีใจก็เช่นกันพี่น้องคะโพสต์อิโมจิน้ำตาไหลด้วยความดีใจ เพราะว่าพี่น้องคะ งานอยู่ที่ผ่านมาที่อำเภอกุชินารายนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องไปให้การต้อนรับกับหมอลำเสียงวิหค จนว่าสังกะสีแน่นพี่น้อง แล้วสิ่งที่บอสนกพงศกรออกมาโพสต์น้ำตาไหล เพราะว่าหลังจาก ทำการแสดงเสร็จสิ้นนะคะทางผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ได้ เซ็นสัญญาต่ออีกห้าปีซ้อนพี่น้อง ซึ่งถือได้ว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรค่ะ ไปทำการแสดงนะคะพี่น้อง อยู่ที่งานงิ้วค่ะ บัวขาวอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ กราบขอบพระคุณเฮียแอ มันนี่ฟาร์มผู้จัดใจดีครับ เหตุจากคนล้นงานค่ะก็เลยทำให้ทางด้านผู้จัด เพิ่นได้ว่าจ้างหมอลำเสียงวิหค จ้างซ้อนกันถึงห้าปีพี่น้อง ทางด้านบอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์ขอบคุณพร้อมกับอิโมจิน้ำตาไหลพี่น้องคะ เพราะความดีใจ นี่คือความปลาบปลื้มของคนที่สร้างสรรค์ผลงานพี่น้อง ความปลาบปลื้มยินดีดีใจที่กระแสตอบรับคือยิ่งใหญ่มากๆ พี่น้องบ่ว่าตั้งแต่บอสนกล่ะค่ะจังเฮา เอฟ ซี ก็เช่นกันพี่น้องคะดีใจนำหมอลำเสียงวิหคอีหลี ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ แล้วแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี แบบที่นี่พี่น้อง ดีใจนำบอสนก นะคะ ออกมาคอมเมนต์พี่น้องคะสุดยอดมากๆเลยค่ะ ยินดีกับลูกชายนะคะนะคะ ทางด้านแม่ต๊อกสายไหมแฟนเพจนะคะ ทางย่ายหาฟ้าสถานค่ะ ไปน้ำแน่ว่าสันพี่น้องคะดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ขอให้ปังๆ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรสุดปังเลยค่ะว่าสันพี่น้อง ขอให้เสียงวิหคดังๆ ปังๆ ตลอดไปนะคะ โอ้โห ดีใจด้วยค่ะ และ ดีใจ ด้วยนะ และแล้วพวกคุณก็ทำได้ ล้มลุกคลุกคลานมา สู้มาจนวันนี้ สุดยอดมากเลยว่าสันพี่น้อง ดูซิกำลังแรงใจนะคะ โอ้ยพี่น้องดีใจนะมิลีพี่น้อง แม่ภูมิใจและดีใจกับบอสทั้งสองด้วยจ้า และขอให้เสียงวิหคนกพงศกรดังๆ ปังๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุดยอดมากค่ะเสียงวิหกปังปังว่าซั่นพี่น้อง ทำดีชุดงามคักว่าซั่นผ่านทุกอย่างเต้ยลำตลกแดนจากนาห่านบัวขาวยกเว้นฉาก อืมพี่น้องอันนี้คือความคิดเห็นอีกท่านหนึ่งนะคะคือทุกอย่างนะคะดีเบิดบ่ว่าสิเป็นอ่าเรื่องล่ำเรื่องล่ำเรื่องเต้ยตลกแดนนะคะอ่า จากนาห่านบัวขาวว่าซั่นยกเว้นฉากนะคะซึ่งทางด้านบอสนกพงศกรรับทราบแน่นอนเพิ่นเขามาเบิ่งอยู่แล้วสิ่งที่นะคะแฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามา ติติงแบบนี้เป็นสิ่งที่ทางด้านบอสนกพงศกรชื่นชอบพี่น้อง ติเพื่อก่อสิ่งที่บอสนกพงศกรอยากให้แฟนคลับคนที่รักจริงๆเสนอออกมาเลยค่ะความคิดเห็นสิ่งที่ สิทำให้ ภาพมันออกมาสวยงามหรือดีขึ้นบอสนกพงศกรพร้อมยินดีแก้ไขพี่น้องค่ะนะคะขอให้ปังๆทุกคน เจ้า ขอให้ปังๆ ทุกๆงานจ้ารักเสียงวิหกนกพงศกรจ้านะคะยินดีน้ำเสียงวิหกหลายๆจ้าว่าสันพี่น้อง หมอลำเสียงวิหก บอสนกพงศกรดังๆรวยๆเด้อว่าสันพี่น้องค่ะ สิ่งที่ป้าดหาปีซ้อนดีใจด้วยนะคะปังๆดังๆเหมือนหล่อหอระฆังเสียงวิหกเด้อว่าสันพี่น้อง สุดยอดเลยจ้าเสียงวิหกนกพงศกรดังๆปังๆจ้านะคะ สุดยอดอีหลีพี่น้องคะ ป้าดเป็นข่าวดีสุดยอดเสียงวิหกว่าสันพี่น้อง ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่เป็นกำลังใจให้นะลูกๆนะคะ สิ่งที่แม่แม่คนที่หัก เสียงวิหกอย่างเหนียวแน่นเข้ามาให้กำลังแรงใจพี่น้องคะซึ่ง ทุกวันนี้นะคะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะ การันตีที่ผลงาน บ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสกะสร้างพี่น้อง การันตีที่ผลงานจริงๆคือแฟนคลับ เอฟ ซี ล้นทุกงานค่ะ แล้วสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดนั่นก็คือกระแสตอบรับ กระแสตอบรับจากข้างด้านหน้าเวทีหรือว่าพี่น้องแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ ร่วมเข้าไปอ่า ชมหมอลำเสียงวิหกทางหน้าเวทีนะคะ ให้การต้อนรับนะคะกับทุกทุกคนน้องๆทุกคนด้านหน้าเวทีได้รับคำ สนับสนุนได้รับการต้อนรับจากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี แบบทั่วถึงค่ะ ต้องยอมรับในความเป็นองค์กรของ บอสนกพงศกรถือว่าเพิ่นเป็นคนที่ปกครอง องค์กรได้ดีเยี่ยม เพิ่นแก้ไขทุกคำติชม เพิ่นแก้ไขทุกหม่องที่แฟนคลับ เอฟ ซี บอกว่ายังบ่ดีพอ นี่คือสิ่งที่ทำให้เสียงวิหคมีทุกวันนี้ ซึ่งเฮาเบิ่งอยู่แล้วพี่น้อง เบิ่งความเติบโตของหมอลำเสียงวิหคคือบ่มีหยังสิ drop ลงเลยบ่มีหยังสิอ่าลดหย่อนลงเลยมีตั้งแต่พุ่งบ่ว่าสิเป็นแสงสีเสียงแดนหรือว่าเต้ยหรือว่าเป็นอิหยังก็ตามสร้างของเสียงวิหคปีนี้คือสุดยอดมากๆ แล้วขอบอกว่าสำหรับคนที่ว่าจ้างงานของเสียงวิหคภายในฤดูกาลปีนี้นะคะพี่น้องคะถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าหมอลำเสียงวิหคในฤดูกาลนี้มีลำสองเรื่องให้เลือกเลยพี่น้องค่ะ ซึ่งทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นก็ออกมาว่าเป็นปีที่ผู้ว่าจ้างคุ้มที่สุด แล้วข่าวดีแว่วๆมากพี่น้องคะข่าวดีมากๆนั่นก็คือ ปีหน้าที่สิฮอดนี้บอสนกพงศกรเพิ่นออกมาเว้าแล้วว่า ปีหน้าก็สิมีลำเรื่องใหม่อีกสองเรื่องคือเก่าพี่น้อง ซึ่งขอบอกว่าตอนนี้หุบไว้ก่อน สื่อสื่อลำอ่ะ สื่อลำเรื่องใหม่ของฤดูกาลหน้าเพิ่นเว้าเว้าออกมาแล้วเป็นไลฟ์สดแต่ว่ายังสิจำบ่ได้ <laughs> ขออภัยอีหลีพี่น้อง ตัวละครทุกคนสิได้ปรับเปลี่ยนอารมณ์สิได้เปลี่ยน character ของเจ้าของ ซึ่งบอกเลยว่าทางด้านบอสนกพงศกร แต่ละเรื่องที่เพิ่นเขียนขึ้นมา เป็นอีหยังที่เปลี่ยนแปลงมากๆสำหรับบอสนกพงศกร ซึ่งปีนี้ก็เฮ็ดให้เห็นแล้วว่า แม่ย่ารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทย เป็นอีหยังที่ท้าทายมากๆสำหรับบอสนกพงศกร ซึ่งทางด้านหัวหน้าวงหรือว่าผู้นำองค์กรได้รับบทเองทำให้น้องๆได้เห็นว่าการที่เราเป็นศิลปินหรือว่าเป็นตัวละครต้องแสดงออกมาให้ได้ดีที่สุดพี่น้องค่ะ นี่คือสิ่งที่บอสนกพงศกร ผู้นำองค์กรหมอลำเสียงวิหคนะคะ เพิ่นเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆเห็น เชื่อมั่นว่าน้องๆทุกคนที่ได้เข้าไปอยู่ในหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะสิได้เห็นหรือว่าอ่าได้สัมผัสแล้วว่าทางด้านบอสนกพงศกรเป็นคนใจถึง พูดจริงทำจริง กล้ารับในสิ่งที่เจ้าของได้สร้างขึ้นมา พี่น้องคะนี่คือท้าทายมากๆสำหรับบทของอรชรที่ทางด้านบอสนกพงศกรได้เล่นซึ่งเพิ่นบ่บ่ให้ผู้ใดเล่นบทนี้ เพิ่นบอกว่าถ้าไม่ใช่พงศกร แล้วใครจะยอมรับในตัวอรชร นี่คือสิ่งที่บอสนกพงศกรได้เว้าถึงลำเรื่องนี้นะคะ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ขอเว้าถึงความปังของหมอลำเสียงวิหคนะคะ แล้วยินดีกับเสียงวิหคอีหลีค่ะที่มี ผู้จัดงานเพิ่นได้ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจจ้างถึงห้าปีซ้อนพี่น้อง ดีใจนำอีหลีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ